มื้อเย็นวันนี้ค่ะ เมนูยำขนมจีนใส่ปลากระป๋องนะคะ เครื่องจะมีอะไรบ้าง ก็จะมีขนมจีนนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ นี่ใส่ไปละหนึ่งช้อนชา พริกป่นตามชอบนะคะ ก็จะมีถั่วฝักยาว ใบมะกรูด พริกหยวกสีแดง อ่ะ พริกเขาเรียกอะไรอ่ะ พริก พริก เอ่อ พริกอะไรสักอย่างค่ะ สีแดง จำไม่ได้ละ พันธุ์เขาอะไร ปลากระป๋อง น้ำมะนาว อ่า น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ผักเครื่องเคียงก็ตามชอบเลยค่ะ ก็จะมีหอมใหญ่ ต้นหอม มะเขือเทศ อ่า อะไรอีกอะ ผักใบเลื่อย โหระพา แล้วก็ อันนี้ผักอะไรแล้วอะ จำชื่อไม่ได้ เนี่ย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 จำชื่อไม่ได้ค่ะ ที่มันหอมหอม โอเค เดี๋ยวเราไปยำกันเลยนะ อันดับแรกใส่ปลากระป๋องค่ะ จุกๆ อืม อืม ค่ะ อืม เติมน้ำปลาร้า อืม เติมน้ำมะนาว ค่ะ ก็น้ำหอม มะเขือเทศ ค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนที่ใส่ก่อนนะ ขออภัยในความเยอะของผักแต่ว่า อ่า ที่คนมันน้อยไปหน่อยก็เลยเปลี่ยนนะคะ ก็ใส่สารพัดผักลงไป แล้วก็ทำการโคเลค่ะ โอเค เดี๋ยวชิมรสก่อนนะ อืม อร่อยแล้วค่ะ ไปไปกินกัน